ฝากแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของท็อปนารากร เอ่อระเบียบวาทะศิลป์ท็อปไลน์ไดมอนด์ของเฮาพี่น้องครับก็ผลงานเพลงบักขี่เมาหักสาวขี่ตัวสันตัวพี่น้องครับผมเป็นผลงานเพลงเพราะสุดซึ้งของพระเอกหนุ่มท็อปนารากรจากหมอลำระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องครับรอติดตามรับชมพร้อมกันเลยวันที่เก้าเมษายนเวลาหาโมงแรงอุ๊ย ปล่อยใส่สงกรานต์ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์หลายผู้หลายคนเมาหลายผู้หลายคนมวนกันนี่เลยพี่น้องครับผมมาเมืองกันเลยมาฟังกันเลยนะฮะเอ้านุ่มเจียรายมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับ เออเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของท็อปนารากรพี่น้องครับผมนี่ให้พ่อเด็กเมืองกัน
ขาดตายจักผีจักภาษาใด มาสร้างหลอกอายเป็นหายแต่นอ ต่อหน้าก็ว่ารักจัง ลับหลังเอามีดกรีดคอ ชาติใดก็สิได้วอนขอ